สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องณัฐณราค่ะ วันนี้มาพบกับคุณผู้ฟังทุกท่าน พร้อมกับนิยายเรื่องมาตาลดา เรื่องราวของมาตาลดา หญิงสาวผู้เปรียบเสมือนดวงอาทิตย์อันสดใสให้กับโลกใบนี้ กับคุณหมอปุริม ชายหนุ่มผู้เหมือนแบกโลกทั้งใบเอาไว้บนบ่า เรื่องราวความรักของคนสองคนที่ต่างกันสุดขั้วจะดำเนินไปอย่างไร ไปติดตามและเอาใจช่วยพวกเขากันได้ในเรื่องค่ะ บทที่ 31 อรุณรัศมีโยนกระเป๋าถือลงบนโซฟาหน้าเตียงนอนใหญ่ของตนเอง หญิงสาวเดินไปพิงกระจกใสที่มองเห็นทิวทัศน์ยามราตรีของเมืองหลวงชัดเจน เงาสะท้อนใบหน้าสวยคมบนกระจกค่อนข้างบูดบึ้ง หญิงสาวหงุดหงิดมากเมื่อเห็นปุริมเดินห้างกับผู้หญิงคนนั้นแล้วยิ้มแย้มแจ่มใสก็ทำให้อารมณ์ขุ่นมากพอแล้ว แถมไตรฉัตรผู้ชายอีกคนยังวิ่งออกนอกร้านทิ้งเธอไว้คนเดียวอย่างน่าอายที่สุด แม้เขากลับมาเอ่ยขอโทษเสียงหวานก็ไม่อาจทำให้อรุณรัศมีหายหงุดหงิดเคืองใจได้ หญิงสาวเลยบอกปัดตอนเขาชวนไปฟังเพลงต่อและไม่สนสายตาเว้าวอนของชายหนุ่ม ลูกสาวรัฐมนตรีชื่อดังถอนหายใจเฮือก ทำไมเธอจะดูไม่ออกว่าไตรฉัตรชอบเธอ การเอาใจของเขามันเกินกว่าจะอ้างว่าเพราะเธอมีแนวโน้มจะคบหากับลูกพี่ลูกน้องของเขา อรุณรัศมีรู้ว่าไตรฉัตรใช้สถานะนั้นเพื่อเข้าใกล้เธอ และเธอก็ไม่สนใจด้วย แต่แกล้งทำเป็นไม่เข้าใจและปล่อยให้เขาเข้ามาใกล้ชิด หญิงสาวยอมรับว่ายามอยู่กับไตรฉัตรเธอรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนสำคัญ เขาพูดจาหวานหู เอาอกเอาใจเก่ง โรแมนติกและหล่อเหลา จะว่าไประหว่างไตรฉัตรกับปุริม ถ้าไม่นับเรื่องอาชีพของปุริมแล้ว ทั้งคู่ก็เฉือนกันไม่ลงเลยทีเดียว ในเมื่อเธอยังไม่จดปากกาลงในทะเบียนสมรส ชีวิตก็ยังอิสระ มีสิทธิ์เต็มที่ที่จะเลือกใครก็ได้ จู่ๆเสียงโทรศัพท์มือถือของเธอก็ดังขึ้น คนอารมณ์เสียปลายตามองกระเป๋าที่เหวี่ยงทิ้ง แล้วเดินไปหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาดู เบอร์ของไตรฉัตรนั่นเอง หญิงสาวเม้มปากก่อนตัดสินใจไม่รับสาย เอาเถอะ ให้รู้กันบ้างว่าเธอไม่ใช่ผู้หญิงที่เขาจะเสียมารยาทลุกหนีไปตอนไหนก็ได้ อรุณรัศมีโยนโทรศัพท์มือถือลงบนโซฟาตามเดิม แล้วเดินไปเข้าห้องน้ำ หากใจชื้นขึ้นมาบ้าง อย่างน้อยเขาก็ลนลานเดือดร้อนเมื่อเห็นเธอโกรธ วะ ไตรฉัตรวางโทรศัพท์ลงบนโต๊ะแล้วทิ้งตัวลงนอนบนเตียงเขาไม่ได้อยู่คอนโดมิเนียมแต่บึ่งรถกลับมาบ้านสาวใช้บอกว่าบิดาเขายังไม่กลับมาจากประชุม ชายหนุ่มไม่ได้ลนลานเดือดร้อนหรือร้อนอกร้อนใจอย่างที่อรุณรัศมีคิดแต่เขากำลังตรึกตรองอย่างหนักหน่วงเกี่ยวกับลูกพี่ลูกน้องสุดที่รักของตนเอง ปุริม ระยะหลังๆมานี้เขาควงคู่อรุณรัศมีไปไหนมาไหนบ่อย เห็นได้ว่าสาวไฮโซคนนั้นเหมือนจะชอบเขาเช่นกันรอแค่เวลาให้อรุณรัศมีค่อยๆหันเหความสนใจมาทางเขามากๆจนเลิกสนใจปุริมและก้าวเข้ามาหาเขาเองตอนนั้นเขาก็สามารถแย่งผู้หญิงสมบูรณ์แบบมาจากผู้ชายสมบูรณ์แบบนั้นได้ หรือฉันจะเดินหมากผิดตัว ไตรฉัตรพึมพำเขาวิ่งไล่เอาใจอรุณรัศมีโปรยเสน่ห์ให้เธอด้วยรู้ว่าอีกฝ่ายเป็นพวกหลงตัวเองชอบให้คนอื่นพะเน้าพะนอปุริมเป็นคนเย็นชามันไม่มีทางเอาใจผู้หญิงได้เหมือนเขาแน่ อีกไม่นานอีกไม่นานแล้วแท้ๆ ชายหนุ่มกัดปากครุ่นคิดวันนี้ภาพปุริมอยู่ในห้างกับผู้หญิงปริศนามันช่างเสียดแทงในตาเขาเหลือเกิน แม้เพียงเสี้ยววินาทีที่สองคนนั้นเดินผ่าน ไตรฉัตรก็เห็นใบหน้าปุริมชัดเจน มันยิ้มแย้มหน้าตามีความสุขมีมากกว่าทุกครั้งที่เขาเคยเห็นมาซะอีก หรือว่าอรุณรัศมีไม่ได้มีความสำคัญสำหรับหมอนั่นจริงๆแต่เป็น ไตรฉัตรกลับบ้านมาได้สักทีนะ เสียงมารดาโวยวายและเปิดประตูเข้ามาพร้อมกลิ่นไวน์ฉุนกึกทำให้ชายหนุ่มที่นอนคิดอะไรเพลินๆบนเตียงเด้งตัวลุกนั่งเขาถอนหายใจอย่างระอาชุลีพรดื่มบ่อยแต่ไม่เคยเมามากมายขนาดนี้เขาเจอแจ็คพอตเข้าแล้วสิ ดันกลับบ้านในวันที่มารดาเมาหนักจริงๆครับคุณแม่กลับมาแล้ววันนี้ดื่มเยอะหรือครับ ฉันกลุ้มฉันก็กินเหล้า หญิงกลางคนบอกกลิ่นไวน์คละคลุ้งนางเดินมานั่งข้างลูกแล้วเริ่มต้นพล่ามส่วนมากเป็นเรื่องความเหนื่อยยากในการวิ่งเต้นเป็นนายหน้าขายที่ดินของนางเรื่องความไม่เอาไหนของบิดาเขา และ ถ้าแกได้สักนิดของเป็นหนึ่งแม่คงสบายกว่านี้ รู้ไหมวันนี้แม่ไปบ้านป้าแกมาพี่นิด ทำเป็นพูดว่าผัวจะพาไปพักผ่อนต่างประเทศถามแม่ว่าจะเอาอะไรไหมจะอวดก็อวดมาเลยเถอะว่าผัวรักผัวรวยเป็นคุณนายสุขสบายลูกเป็นหมอใหญ่เงินเดือนเป็นแสนแสน เขาว่ากันว่าน้ำเมาคือน้ำเปลี่ยนนิสัย ไม่หรอกไตรฉัตรยิ้มเย้ยตัวเองน้ำเมาคือน้ำเผยนิสัยมากกว่าชายหนุ่มมองมารดาที่น้ำหูน้ำตาไหลยามเอ่ยถึงชนิดาผู้เป็นป้าของเขาต่ออีกยืดยาวส่วนมากก็วนเวียนพร่ำบ่นว่าทำไมพ่อเขาไม่เอาการเอางานไม่ฉลาดเหมือนบุญยฤทธิ์ทำไมชนิดาต้องหน้าตาสะสวยได้เป็นดาราดังมีคนรุมเอาใจตั้งแต่วัยสาวทำไมแต่งงานแล้วชีวิตมีความสุขดีมีผัวดีมีลูกดี แกอย่ายอมนะฉัตรอย่าให้ป้ามาดูถูกแกดูถูกแม่แกได้ ชุลีพรพูดเสียงยานคางยกขวดไวน์ในมือกระดกดื่มอีกเมื่อน้ำสีแดงเข้มไหลลงตามคางและลำคอนางก็เอามือเช็ดปาก ตากับยายแกน่ะดีอกดีใจเหลือเกินที่ได้ลูกสาวเป็นดารา นางพูดพลางหัวเราะเสียงปราเมาไม้จนระบายทุกอย่างในใจออกมาจนหมด ไตรฉัตรไม่แปลกใจที่ได้ฟังยามใดที่ท่านเมาไม้มารดาก็มาหาและกอดเขาร้องไห้บ้างพร่ำพูดเรื่องในอดีตที่ตากับยายลำเอียงรักแต่ป้าเขาบ้างพอเวลาผ่านไปสักหน่อยก็มีเรื่องของปุริมเข้ามาบางครั้งด่าทอที่เขาเรียนไม่เก่งทำให้ตายายเอาแต่ชมลูกของป้า แม่เป็นแบบนี้เสมอจนไตรฉัตรชินชาเขาย้ายไปอยู่ข้างนอกส่วนหนึ่งก็เพราะเหตุนี้ เปล่าหรอกเขาไม่ได้เกลียดแม่เขาเข้าอกเข้าใจดีโดยตนเองก็ลิ้มรสการเป็นเงาของปุริมมาตั้งแต่เล็กเช่นกัน ชุลีพรบ่นอะไรยาวเหยียดก่อนซบศีรษะที่บ่าลูกชาย แกต้องอย่ายอมแพ้เป็นหนึ่งเหมือนที่แม่แพ้ป้าแกมาตลอดนะไตรฉัตรแกต้อง เสียงนั้นแผ่วเบาและเงียบลงเมื่อมารดาทำท่าจะหลับไตรฉัตรก็ถอนใจยกแขนโอบร่างมารดาไว้แล้วค่อยๆขยับตัวชุลีพรให้นอนบนเตียงเขาและแกะขวดไวน์ออกจากมือมารดาดึงผ้าห่มคลุมให้จรดอก ผมจะไม่แพ้มันหรอกครับอะไรที่เป็นของรักของหวงของมันและมีค่ากับมันที่สุดผมจะแย่งมาแน่นอนครับแม่ มาตาลดาไม่รู้ว่าควรทำอย่างไรดีเธอไปบ้านปุริมและพกกุญแจบ้านเขาติดกระเป๋าไว้เสมอ แต่ดันลืมกุญแจบ้านตัวเองไว้ที่ไหนก็ไม่รู้เมื่อ 2-3 วันก่อนบรรดาอาอานานามาจากพัทยาแล้วก็ไปเที่ยวอยุธยากันตั้งแต่เมื่อวานโดยพ่อเกรซและน้าวีนัทไปด้วยและคงอยู่ที่นั่นราว 2-3 คืน หญิงสาวรู้เรื่องการแสดงโชว์เก๋ๆที่พ่อเธอเขียนบทหลอกซินแสลวงโลกนั่นโดยเฉพาะการไปเที่ยวอยุธยาครั้งนี้เป็นโบนัสเพื่อตอบแทนที่ทุกคนลงทุนลงแรงกันเสี่ยงคุกมาทำงานให้ประโยคนี้น้าวีนัสของเธอเป็นคนพูดขึ้นมาเอง สิริพรมาพักเป็นเพื่อนด้วยแต่ตอนนี้อีกฝ่ายไปบริษัททัวร์ที่ทำงานอยู่กว่าจะกลับคงดึกหน่อยมาตาลดาคิดว่าตัวเองซวยซ้ำซวยซ้อนแม้แต่โทรศัพท์มือถือก็แบตเตอรี่หมดไม่สามารถติดต่อเพื่อนได้ก่อนหน้านั้นเธอเอางานไปส่งที่ห้างและแวะไปให้อาหารโอลีฟแล้วกลับมายืนมองประตูรั้วบ้านตัวเองอย่างจนปัญญาหญิงสาวถอนใจแรงๆพลางปลอบใจตัวเอง เอาน่าในน้ำเน่ายังมีเงาจันทร์ลืมกุญแจบ้านตัวเองแล้วจะทำไมก็เธอมีกุญแจบ้านปุริมอยู่อย่างมากก็ย้อนไปบ้านเขาแล้วนอนตีพุงเล่นกับลูกสุนัขน้อยน่ารักรอเวลาเพื่อนกลับมาบ้านก็เท่านั้น คิดได้เสร็จสรรพเธอก็ค้นหาปากกากับกระดาษเขียนโน้ตติดประตูบอกสิริพรว่าตนเองลืมกุญแจและรอที่บ้านของปุริม มาตาลดาเดินออกจากบ้านไม่ถึง3 ก้าวด้วยซ้ำตอนเสียงรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ดังกระหึ่มเข้ามามีคนขี่ซ้อน2คนพวกคนสวมเสื้อหนังและหมวกกันน็อกขี่รถมาจอดหน้าบ้านยวนตาหญิงสาวหันไปมองอย่างสนใจคลับคล้ายคลับคลาว่าเคยเห็นสองคนนี้แล้วครั้งหนึ่งพวกเขาแต่งตัวรัดกุมหนึ่งในนั้นลงมาจากรถเดินมากดออดหน้าบ้านยวนตารัวๆป้านั่นตั้งใจจะหนีหนี้ซะแล้วมั้ง คนที่กดออดและดันกระจกหมวกกันน็อกขึ้นพูดอย่างหงุดหงิดพวกเขาเป็นทีมงานทวงหนี้นอกระบบหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าแก๊งหมวกกันน็อกนั่นเอง ถ้าไม่จ่ายดอกจ่ายหนี้ก็ต้องไปที่ทำงานแทนอะไรวะอยู่บ้านอย่างหรูหมู่บ้านจัดสรรผู้ดีเสือกหนีหนี้ คนขี่รถสะบดแล้วก้าวลงมาเขาดันกระจกหมวกกันน็อกขึ้นล้วงบางอย่างออกมาจากกระเป๋าคาดไหล่ ออกมานั่นละ คนที่กดออดบอกเมื่อเห็นเจ้าของบ้านเดินตัวลีบออกมา ยวนตากลืนน้ำลายลงคอแต่เธอก็เดินทำหน้าไม่รู้ไม่ชี้ออกมายืนริมรั้วไม่ยอมเปิดประตูแต่ยื่นธนบัตรที่รัดยางเป็นม้วนหนาผ่านลูกกรงให้ อ่ะเอาไป นึกว่าจะหนีไปไหนแล้วซะอีก บ่าฉันจะหนีทำไมแค่เงินนิดๆหน่อยๆเอง ยวนตาตะแบงเสียงเถียง แต่พอฝ่ายนั้นชักสีหน้าเสียงเธอก็เบาลง คือคราวก่อนฉันไปเฝ้าแฟนเขาไม่สบายนอนโรงพยาบาลเงินแค่นี้ฉันไม่โกงหรอก ไม่โกงก็เลิกส่งแค่ดอกแล้วส่งต้นมาสักทีป้า ไว้ฉันไม่ใช่ป้านะ ยวนตารีบพูดแล้วก็ชะงักเมื่อเห็นมาตาลดา นับสิ ครบไหม ชายคนที่สองนับ แล้วแบมือรอสมุดจากยวนตา เธอมัวมองมาตาลดาอย่างพะวง ใบหน้าใหญ่ๆที่ชอบยื่นข้ามรั้วไปสายตาหาเหตุการณ์ในบ้านมาตาลดาซีดเผือด ทั้งอายแสนอายที่โดนล่วงรู้ความลับนี้ ไอ้กล้ามใหญ่คนเก็บเงินกู้ทั้งคู่นี่มันทำเสียงดัง มีหรือที่ยายบ้าข้างบ้านจะไม่ได้ยิน ยวนตายื่นสมุดเล่มเล็กหน้าปกภาพดาราให้คนเก็บดอกเบี้ยแล้วดึงปอยผมหยิกมาปิดหน้าปิดตาทั้งที่มันสายไปซะแล้ว พรุ่งนี้มาหวังว่าจะเจอนะไม่งั้นจะตามไปถึงที่ทำงานเลย รู้แล้วนะ ยวนตาบอกห้วนๆพลางรับสมุดคืนแล้วรีบเดินจ้ำกลับเข้าบ้านเหมือนมีไฟไหม้ลามตามหลังก็ไม่ปาน มาตาลดายืนมองอีกสักพักหญิงสาวถอนใจเบาๆแล้วออกเดินต่อเสียงรถมอเตอร์ไซคันใหญ่ดังกระหึ่มก่อนขี่ผ่านเธอไป ปุริมไม่ได้กลับบ้านมา2 วันเพราะมีเคสที่ต้องเฝ้าระวังชายหนุ่มเพิ่งตรวจอาการหลังผ่าตัดของคนไข้เสร็จตอนท้องเขาร้องเบาๆเมื่อเหลือบมองนาฬิกาข้อมือก็จวน 2 ทุ่มแล้วเขายังไม่ได้กินข้าวกลางวันด้วยซ้ำไปร่างสูงของชายหนุ่มเดินแยกจากพยาบาลเพื่อนร่วมงานแล้วลงลิฟต์ไปยังโซนร้านอาหารปุริมเดินไปยังร้านขายบะหมี่โดยไม่ลังเล10 นาทีต่อมาเขานั่งอยู่บนโต๊ะสีขาวมองชามบะหมี่ควันลอยกรุ่นตรงหน้าตักน้ำซุปเข้าปากก่อนนิ่งไปมันไม่อร่อย ชายหนุ่มหันไปมองพวงเครื่องปรุงตักใส่อย่างละนิดละหน่อยแล้วชิมเขาขมวดคิ้วหนาทันที มันก็ยังคง ไม่อร่อยขาดรสอะไรไปนะ ฉันปรุงให้เองค่ะ เสียงกับรอยยิ้มของใครบางคนลอยเข้ามาในความคิดปุริมถอนหายใจ อ๋อขาดรสของมาตาลดาไปนี่เองเขาเลิกเรื่องมากแล้วเริ่มกินอาหารอย่างรวดเร็วมาตาลดาสร้างนิสัยเสียบางอย่างให้เขาแล้วแต่ก่อนหมอหนุ่มแทบไม่ปรุงรสอาหารพวกนี้เพิ่มเลยแต่หลังจากไปกินบะหมี่กับมาตาลดา2 ครั้งหน้าบ้านอากงและอีกหลายมื้อที่กินร่วมกันในห้องครัวหลังทำเค้กเสร็จตอนเขาเลิกงานมาตาลดาจะปรุงนู่นเติมนี่ให้ตลอดเขาซึมซับรสชาติจากมือเธอโดยไม่รู้ตัวจากผู้ชายไม่เรื่องมากกินอะไรก็ได้ขอให้สะอาดถูกสุขลักษณะ เวลานี้ชายหนุ่มกลายเป็นคนติดรสมือของมาตาลดาไปซะได้ เมื่อหายห่วงเรื่องคนไข้ปุริมก็ขับรถกลับบ้านตอนเกือบเที่ยงคืนพรุ่งนี้เขาไม่ต้องเข้าเวรเช้าคงได้นอนบนเตียงนุ่มๆอย่างสบายอารมณ์หลังจากต้องอาศัยงีบเป็นช่วงๆที่โรงพยาบาลมา2 วันเต็มๆร่างสูงลงจากรถและเปิดประตูเข้าบ้านปุริมไม่ได้ห่วงโอลีฟโดยรู้ดีว่าผู้หญิงคนหนึ่งจะไม่ปล่อยให้มันอดอาหารแน่ดังนั้นเมื่อมันวิ่งกระดิกหางอ้อมตัวบ้านมาหาพร้อมทำเสียงดังเหมือนเรียกร้องความสนใจเขาก็เพียงลูบหัวมันเบาๆปล่อยมันไว้ด้านนอกแล้วเข้าบ้าน ปุริมถอดรองเท้า และเปิดไฟตรงประตูเพียงดวงเดียวแม้แสงไม่สว่างโร่แต่ก็ทำให้มองเห็นภายในห้องโถงได้ชัดเจน เขาปลดกระดุมคอเสื้อแล้วเดินเข้าด้านในทว่าหางตาเห็นอะไรแวบๆตรงโซฟาเลยหยุดชะงักและรีบหันไปมองให้เต็มตา มาตา ใช่เป็นเธอจริงๆด้วยคนที่ระยะนี้มักวนเวียนอยู่ในความคิดเขาบ่อยๆหญิงสาวนอนขดตัวบนโซฟาสีขาวอย่างสบายใจหลับตาพริ้มริมฝีปากเผยอน้อยๆและในอ้อมแขนมีร่างอ้วนกลมของป๊อปอายอยู่เจ้าสุนัขน้อยอ้วนท้วนขยับตัวซุกอกหญิงสาวหลับอุตุทั้งคนทั้งสุนัข ปุริมย่นคิ้วเดินมานั่งยองๆมองคนที่หลับสบายโดยไม่รู้ว่าเขาเข้ามาบ้านด้วยซ้ำแพขนตาของมาตาลดาไม่งอนนักแต่ก็หนาและเรียงตัวสวยเธอหลับอย่างน่ารักริมฝีปากเผยอเล็กน้อยมีเสียงหายใจเบาๆดีที่เขาซื้อโซฟาตัวใหญ่หญิงสาวเลยนอนได้สบายไม่อึดอัด อ๋อเมื่อกี้แสดงว่าเจ้าโอลิฟไม่ได้มากวนเขาเพื่อเรียกร้องความสนใจหรอกมันเรียกร้องความเป็นธรรมต่างหาก มาตาลดาคงดอดไปเอาลูกมันมานอนด้วยตอนเห็นเขาเข้าบ้านมามันจึงรีบร้องทุกข์ทันที ปุริมยิ้มในหน้าความเหนื่อยล้าอ่อนเพลียที่สะสมมาตลอด2 วันเหมือนจะหายไปเพียงเพราะกลับบ้านมาแล้วเห็นมาตาลดานอนหลับอยู่ในห้องนี้ ชายหนุ่มเอานิ้วเขี่ยแพขนตายาวอย่างหมั่นเคี้ยวแล้วก็ปัดปลายจมูกหญิงสาวเล่นเบาๆคนหลับลึกย่นจมูกคล้ายรู้สึกคันปุริมสงสารเลยเลิกแกล้งแล้วนั่งมองเธอหลับอยู่พักใหญ่ จริงๆแล้วมาตาลดาไม่ได้ตั้งใจจะนอนค้างที่นี่เลยหญิงสาวคิดว่าทิ้งโน้ตไว้ให้สิริพรประเดี๋ยวพอเพื่อนกลับมาเจอก็จะรู้ว่าเธออยู่ที่นี่แล้วแวะมารับกลับบ้านด้วยกันแต่ที่ไม่ได้คิดเผื่อไว้คือบังเอิญสิริพรไม่ได้กลับมาเพราะที่ทำงานมีปัญหา เพื่อนเธอพยายามโทรมาบอกแล้วแต่แบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือของมาตาลดาดันหมด หญิงสาวมารอที่บ้านของปุริมชั่วคราวรอนานเข้าเลยเผลอหลับไป กระทั่งเจ้าของบ้านตัวจริงกลับมาเจอเข้า ปุริมเดินขึ้นไปชั้นบนอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าสวมเสื้อยืดพอดีตัวกับกางเกงนอนขายาวเนื้อนิ่มลายทางแล้วเดินย้อนลงมาชั้นล่างชายหนุ่มค่อยๆช้อนลูกสุนัขในอ้อมกอดของมาตาลดาออก มันครางเบาๆปุริมวางเจ้าตัวน้อยบนพรมด้านล่างโซฟาแล้วค่อยๆยกแขนมาตาลดาขึ้น สอดมือรองใต้ร่างเล็กและอุ้มเธอไว้ก่อนสาวเท้ายาวๆไปยังบันไดพาคนขี้เซาไปที่ห้องนอนของตนเองแม้บ้านหลังนี้จะมีหลายห้องนอนแต่คนพักอาศัยมีคนเดียวเท่านั้นชายหนุ่มเห็นว่าไม่จำเป็นจะต้องตกแต่งเครื่องเรือนในห้องที่ไม่มีคนพักเลยปล่อยทิ้งโล่งดังนั้นปุริมจึงพามาตาลดาไปวางบนเตียงของเขาชายหนุ่มค่อยๆวางร่างเธออย่างเบามือจัดชายกระโปรงยาวรุ่มร่ามให้เรียบร้อยดึงผ้าห่มมาคลุมกายเธอก่อนยิ้มให้ดวงหน้าเล็กๆของอีกฝ่ายอย่างอ่อนโยน หลับฝันดีครับ ปุริมเอ่ยเสียงแผ่วก่อนปิดประตูห้องนอนออกไปอย่างเบามือชายหนุ่มย้อนลงมาชั้นล่างแล้วอุ้มเจ้าป๊อปอายไปคืนให้โอลีฟเมื่อยกห้องนอนตัวเองให้สาวเจ้าแล้วปุริมเลยมานอนที่โซฟาแทน สำหรับมาตาลดาหลับบนนี้ได้สบายๆแต่ผู้ชายที่สูงเกือบ180เซนติเมตรอย่างเขาไม่ใคร่สบายตัวนักขายาวๆเหยียดเกินโซฟาไปมากทว่าคืนนั้นปุริมกลับนอนหลับฝันดีตลอดทั้งคืน มาตาลดาตื่นนอนแล้วส่งเสียงครางอย่างขี้เกียจหญิงสาวพลิกตัวนอนตะแคงมือควานหาหมอนข้างที่ชอบกอดแต่กลับไม่เจอ เธอตบมือไปตามที่นอนแล้วย่นคิ้วเด้งตัวลุกขึ้นนั่งปรับสายตาอยู่ครู่หนึ่งจึงเห็นว่าเธอไม่ได้นอนในห้องนอนตัวเอง แน่ล่ะห้องนอนเธอไม่ได้ทาสีขาวโล่งๆแบบนี้ไม่ได้กว้างขนาดนี้ด้วยห้องนอนเธอวาดภาพดอกไม้ใบหญ้าเต็มผนังด้านหนึ่งอีกด้านก็ติดโปสเตอร์ที่ชื่นชอบในจมูลี่สารพัดสีที่สรรหามาอีกต่างหาก สมองประมวลผลอยู่ไม่นานก็ได้คำตอบเธอหลับอยู่ในบ้านของปุริม เมื่อคืนนั่งรอสิริพรอยู่นานสองนานจนเผลอหลับพร้อมเจ้าป๊อปอายที่แอบย่องไปอุ้มมา ไม่มีทางที่เธอจะละเมอมาที่นี่ได้ นอกจากว่า มาตาลดารีบเดินลงบันไดไปชั้นล่าง หญิงสาวเห็นคนที่นอนตรงโซฟาแทนที่เธอเมื่อคืน จึงเดินย่องเงียบกริบ ด้วยรู้ดีว่า2 วันที่อีกฝ่ายไม่ได้กลับบ้าน เขาคงทำงานหนัก เธอไม่รู้ว่าคนเป็นหมอนี่โชคดีหรือโชคร้ายกันแน่ ทั้งที่เป็นอาชีพในฝันของใครต่อใคร ทำรายได้มากมาย แต่คนอื่นจะรู้ไหมว่าพวกเขาต้องแลกมาด้วยอะไรบ้าง ร่างเล็กค่อยๆนั่งยองๆตรงจุดเดียวกับที่ปุริมนั่งเมื่อคืน เธอมองหน้ายามหลับของชายหนุ่ม แล้วอมยิ้มน้อยๆ เขาคงจะเหนื่อยมาก ขนาดเธอนั่งจ้องก็ยังไม่รู้ตัว มาตาลดาเลยย่องกลับไปในห้องน้ำ ล้างหน้าบ้วนปากให้เรียบร้อย ไหนๆก็มานอนบ้านเขาแล้ว ขอใช้ครัวทำอาหารเช้าเลยแล้วกัน แม้ฝีมือในการทำอาหารจะเท่ากับศูนย์ แต่ลำพังทอดไข่และตั้งหม้อข้าวไฟฟ้าก็ไม่ใช่เรื่องยากเกินไป มาตาลดาตั้งหม้อข้าวเสร็จ ขณะใช้ส้อมตีไข่ไก่ให้ขึ้นฟองฟู ก็ได้ยินเสียงออดหน้าบ้านดังขึ้น หญิงสาวตาเบิกกว้าง รีบวางชามไข่ แล้ววิ่งออกประตูหลังบ้าน อ้อมไปหน้ารั้วอย่างรวดเร็ว กลัวเหลือเกินว่าเสียงออดจะปลุกคนหลับให้ตื่น ยังดีที่แขกซึ่งมาเยือนแต่เช้า เป็นคนมารยาทดี เขากดออดเพียงครั้งเดียว แล้วยืนล้วงกระเป๋ากางเกงรอ พิงไหล่กับเสาข้างประตูรั้วอย่างใจเย็น สวัสดีค่ะ หญิงสาวกล่าวต้อนรับเสียงใส แต่ยังไม่เปิดประตูทันที คนที่ยืนพิงเสาอยู่สะดุ้งตกใจ เขาหันมาอย่างรวดเร็ว และมองผ่านลวดลายบนประตูอันลอย เห็นหน้าผู้หญิงที่ส่งเสียงทักไม่ชัดเจน เอ๊ะ สีหน้าเขาประหลาดใจมาก เหมือนไม่คิดฝันว่าจะมีผู้หญิงมาตามเสียงออดที่เขากด มาหาใครคะ ผมมาหาปุริม เขาอยู่ไหม อยู่ค่ะ จะให้บอกว่าใครมาหาคะ ไตรฉัตร บอกไปว่าไตรฉัตรมาหา สามารถดาวน์โหลดนิยายเรื่องมาตาลดาในรูปแบบรูปเล่มได้ในเว็บไซต์ Meb Market นะคะ ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube ณัฐณรา และ Facebook Fanpage ณัฐณรากันไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆด้วยนะคะ